สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสวรรค์ของเหล่าคนเถื่อน Banshee ความเดิมตอนที่แล้วเป็นคดีฆาตกรรมระหว่างสองชนเผ่า หญิงสาวอินเดียแดงมาตายในพื้นที่ของชาวอามิช นั่นช่วยกระตุ้นให้ความเกลียดชังรุนแรงขึ้น แต่ไม่นานนายอำเภอลูคัสก็คลี่คลายคดีฆาตกรรมได้สำเร็จ แต่ส่วนที่เป็นประเด็นคือเรื่องราวระหว่างไคกับอเลส เขาฉวยโอกาสนี้เพื่อสร้างสันติ ส่งฟันกับตัวของฆาตกรและกับการเข้าเป็นหุ้นส่วนในคาสิโน เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 250,000 Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดเรื่องกันที่กลางเรือนจำวันเวลาล่วงเลยไปหลายสัปดาห์ ในที่สุดแคลรี่ก็ได้ออกจากคุก เรื่องนี้ออกจริงไม่ได้ฝันไปเอง เธอสัมผัสได้ถึงอิสระและความว่างเปล่าในเวลาเดียวกัน แคลรี่ในตอนนั้นแทบจะไม่มีที่ไป โดนไล่ออกจากบ้าน ครอบครัวก็ไม่มีใครมาสนใจ มีก็แต่ลูคัสที่ไม่เคยทิ้งเธอไปไหน เขามายืนรอก่อนที่แคลรี่จะออกมาจากเรือนจำด้วยซ้ำทั้งสองไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก เพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึก แคลรี่ขอบคุณขณะที่ลูคัสพร้อมต้อนรับเธอเสมอ แต่ออกจากเรือนจำไม่ทันไรก็เป็นเรื่อง มีรถคันสีน้ำเงินขับตามลูคัสมาสักพักหนึ่งแล้ว ระหว่างทางกลับแคลรี่รู้สึกต่างจากเดิมนิดหน่อย นั่นไม่แปลกเพราะเธอถูกขังอยู่ในห้องแคบๆ1 เดือนเต็ม มันเป็นความรู้สึกที่ลูคัสเข้าใจดี ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ไหน พวกเขาจะไม่มีวันกลับเข้าไปอีก เส้นทางจากเรือนจำกลับ Banshee มันไกลพอสมควร พวกเขาก็เลยแวะหาอะไรกินเมืองข้างๆ มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก พวกเขาได้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา รู้สึกเหมือนคู่รักทั่วไป กินข้าวเสร็จทั้งสองก็ออกมาเดินเล่น เที่ยวชมบรรยากาศเพื่อพบสิ่งแปลกใหม่ ในตอนนั้นแคลรี่เจอตุ๊กตาไม้ยูนิคอร์นตัวหนึ่งครับ เดว่าชอบเจ้านี้มาก ชนิดที่เอาไปนอนกอดแทบทุกคืน ซื้อเสร็จแล้วพวกเขาก็เดินเล่นต่อจนมาหยุดที่หน้าร้านขายเครื่องประดับแห่งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอยากซื้อของที่ระลึก แต่กำลังวางแผนปล้นกันแบบเล่นๆ ตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัยประเมินพื้นที่โดยรอบ แต่ที่เป็นประเด็นจริงๆ คือรถคันสีน้ำเงินที่ขับตามลูคัสตั้งแต่ออกมาจากเรือนจำเขาสังเกตเห็นมันอีกครั้งก็เลยต้องเข้าไปเช็คให้แน่ใจ แผนคือให้ลูคัสขับรถมารับแคลรี่ทำเหมือนกำลังออกจากเมือง และพอเห็นว่ามีการเคลื่อนไหว ลูคัสก็เลยต้องเข้าไปเช็ค แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เจ้าของรถเป็นแค่หญิงสาวธรรมดาที่ออกมาซื้อของเข้าบ้าน เหมือนว่างานนี้แค่คิดกันไปเอง ออกจากเมืองได้ไม่ไกล ลูคัสก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้อง เขาไม่ได้ตรงกลับ Banshee แต่พาแคลรี่ไปยังย่านชนบท ห่างไกลความวุ่นวาย มีก็แต่บ้านคนไม่กี่หลังกับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ และท่ามกลางทุ่งหญ้าอันกว้างขวาง มีบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่งซ่อนอยู่ ลูคัสใช้เงินที่ได้จากการเป็นนายอำเภอ จ่ายสดตั้งกองทุนจ่ายภาษี แถมยังซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วด้วย หลังจากที่ได้ฟังเสียงคนอื่น พร้อมกับคิดทบทวน ลูคัสก็ตัดสินใจเด็ดขาด บางทีอาจถึงเวลาแล้วที่เขาต้องไปต่อ ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาใน Banshee ทุกอย่างมันเริ่มแย่ลง เขาไม่ได้ตั้งใจ หลายๆ คนพยายามเตือน แต่มันก็ตามนั้น ลูคัสอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้ ตอนที่เขาออกมาจากเรือนจำแล้วพบว่าแคลรี่มีบ้าน มีครอบครัว มีทุกอย่างที่ควรจะมีกับเขา ตอนนั้นลูคัสแทบใจสลาย เขาหลอกตัวเองมาตลอดว่าที่ต้องอยู่ก็เพื่อปกป้องทุกคนจากแรบบิท แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว หากต้องการให้ทุกคนปลอดภัย เขาต้องไปจาก Banshee คืนนั้นทุกอย่างดูปกติ แถมเขายังฝันเพ้อเจ้อว่าได้อยู่กับแคลรี่กันอย่างมีความสุข แต่ก็ใช่ว่าจะมีแค่เรื่องดี เพราะในเช้าวันรุ่งขึ้น ลูคัสสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เขาเดินออกมานอกตัวบ้าน กวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อมองหาแสงสะท้อนจากเลนส์กล้อง แล้วก็เจอจริงๆ ซึ่งคนที่อยู่หลังกล้องส่องทางไกลก็คือเจ้าหน้าที่พิเศษจิม คนที่ส่งแคลรี่ไปนอนคุกนั่นแหละครับ จิมเพิ่งได้ข่าวว่าตอนที่แคลรี่อยู่ในคุกมีคนเข้าไปเยี่ยม แต่เรื่องของเรื่องคือจิมมีปัญหาส่วนตัวกับแรบบิท แล้วเมื่อได้อยู่กันตามลำพัง ความลับคงไม่จำเป็นอีกต่อไป ตอนที่จิมยังเป็นเจ้าหน้าที่มือใหม่ เขาเริ่มไต่เต้าด้วยการรับงานทุกงานที่ไม่มีใครอยากทำ วันหนึ่ง จิมก็ได้เจอแฟ้มคดีของแรบบิท แต่เขาจับเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียเร็วเกินไป ทนายของแรบบิทงัดกฎหมายความเป็นส่วนตัวขึ้นมาอ้างทำให้เทปที่ดักฟังไว้ใช้ไม่ได้ผลในชั้นศาล ไม่กี่อาทิตย์ต่อมา ทุกคนที่ช่วยจิมทำคดีก็ถูกฆ่า ไม่เว้นแม้แต่ภรรยากับลูกๆของพวกเขา ตั้งแต่นั้นมาจิมก็โทษทุกอย่างให้เป็นความผิดของตัวเอง ส่วนเรื่องที่จิมใช้ทุกคนเป็นเหยื่อล่อ อันนี้ลูคัสคิดถูก แต่เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด จิมก็เลยต้องเปลี่ยนแนว ขอความร่วมมือจากทั้งสองเพื่อตามล่ามิสเตอร์แรบบิทและกับการเก็บตัวตนของลูคัสไว้เป็นความลับ จิมรู้ตั้งแต่แวบแรกแล้วว่านายอำเภอที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ตัวจริง เมื่อ 15 ปีก่อนตอนที่ลูคัสโดนสอบสวนคดีขโมยเพชร จิมก็อยู่ด้วย เดาว่าตอนนี้นายอำเภอตัวจริงคงลงไปอยู่ในหลุมแล้ว ส่วนข้อตกลงคือทั้งสองต้องช่วยตามหาตัวแรบบิท จังหวะที่กำลังยกแก้วขึ้นมาดื่ม ก็มีอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำพุ่งเข้าปากจิม เจ้าหน้าที่ FBI ถูกฆ่าตายกลางบ้าน ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเตรียมตัวมาดีจัด มาพร้อมปืนไรเฟิลกับชุดพรางตา เมื่อรู้แล้วว่าระลอกแรกไม่ได้ผล ผู้บุกรุกก็ก้มต่ำซ่อนตัวในโพรงหญ้ารอให้ความเงียบกดดันเป้าหมายจนเกิดความหวาดกลัว แต่ยากหน่อยลูคัสกับแคลรี่รู้ว่าต้องรับมือยังไง พวกเขาไม่ออกไปตรงๆ แต่เลือกออกมาทางหลังบ้าน แยกย้ายเข้าพุ่มกันคนละทาง แต่ต่อให้มีสองคนก็ใช่ว่าจะได้เปรียบ เพราะทุกครั้งที่คุณขยับก็เท่ากับเผยจุดซ่อน และงานนี้ลูคัสไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าเสียงที่เขาได้ยินเป็นของแคลรี่หรือของนักฆ่า มันคือสนามรบที่แสนกดดัน แต่แล้วโชคชะตาก็ยังเลือกเข้าข้างลูคัส มีฝูงนกบินมาดึงความสนใจได้ชั่วขณะ เขาลุกขึ้นวิ่งทำตัวเป็นเหยื่อล่อ จากนั้นก็ปล่อยให้แคลรี่ตามมาเก็บงาน ซึ่งผู้บุกรุกก็ไม่ใช่ใคร เป็นคนที่ขับรถสีน้ำเงินตามเขาตั้งแต่ออกมาจากเรือนจำ เป็นคนเดียวกับที่เขาไปช่วยถือของ ลูคัสไม่ได้หลอนไปเอง แต่ปัญหาไม่ได้จบแค่นั้น นักฆ่าคนนี้เป็นเพียงคำทักทายจากแรบบิท บ้านที่ลูคัสตั้งใจซื้อให้แคลรี่ถูกเผา เหตุการณ์วันนี้มันได้บอกอะไรหลายอย่าง ต่อให้พยายามหลบซ่อนแรบบิทจะไม่มีวันลามือ เพราะงั้นการหนีไม่ใช่คำตอบ ทั้งสองกลับมายัง Banshee เพื่อที่จะตั้งตารอเคลียร์ปัญหายืดเยื้อนี้ให้จบสิ้น ปิดท้ายตอนนี้กันที่บาร์ของลุงชูก้า เขาไม่ค่อยแปลกใจหรอกที่ลูคัสกลับมา ไม่ต้องบอกลุงแกก็พอเดาได้สำหรับคนอย่างพวกเขาน่ะล้วนแต่จะมีคุกเป็นของตัวเองสำหรับลูคัสคือความรู้สึกที่มีต่อแคลรี่ และสำหรับแคลรี่ก็คือความรักที่มีต่อลูกๆ ต่อให้ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำพวกเขาก็จะสร้างคุกขึ้นมาเองเสมอ มันเหมือนกับผีที่คอยตามหลอกหลอน ต่อเนื่องกันในตอนที่ 6 เปิดเรื่องที่รถสปอร์ตสีแดงที่กำลังขับเข้ามาใน Banshee ไม่รู้ว่าเจ้าของรถเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ เจ้ารถคันนี้มันดันไปเตะตาวัยรุ่นท้องถิ่น พวกเขาไม่ชอบใจ แบบว่าไอ้พวกที่ขับรถแบบนี้มันคงอยากอวดว่าตัวเองรวย แต่มาทำลายข้าวของกับสูบบุหรี่ในปั๊มน้ำมันแบบนี้มันไม่น่ารัก หลายคนเรียกเขาว่าเควนติน และเขาไม่อยากเสียเวลากับนักเลงข้างถนน เร่งกระทืบพวกนี้สยับ และรีบไปจัดการปัญหาของตัวเองให้เสร็จสิ้น ตัดภาพมาที่ไข่ ในที่สุดเวลาที่เขาตั้งตารอคอยก็มาถึง อเล็กซ์หัวหน้าชนเผ่าอินเดียแดงเข้ามาหาไข่ บอกว่าจอร์จฮันเตอร์ประธานในห้องประชุมอยากปลดเขาลงจากตำแหน่ง และถ้าจอร์จได้ตำแหน่งหัวหน้าเผ่าไป ไข่ก็เตรียมบอกลาคาสิโนได้เลย ถึงอเล็กซ์จะเคยพูดแบบนั้นอยู่บ่อยๆ แต่เขาน่ะเปลี่ยนใจได้ ใช่ครับ ท้ายที่สุดอเล็กซ์ก็เป็นฝ่ายยอมแพ้ เขาทำข้อตกลงแบบไม่ค่อยเต็มใจ ให้ไข่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในคาสิโน และกับการเก็บทุกคนที่โหวตให้อเล็กซ์ลงจากตำแหน่ง กลับมาที่ลูคัส เอกสารปลอมทุกอย่างของเจสันถูกจัดเตรียมไว้เสร็จแล้ว หนังสือเดินทาง บัตรเครดิต บัตรประชาชนก็มีให้แบบครบๆ เพียงแค่นี้เขาก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่แคนาดาได้แล้ว แต่ไม่ทันไรก็เป็นเรื่อง เควนตินโผล่เข้ามาในบาร์ตรงเข้าไปทักทายเจสันเป็นคนแรก มันเหมือนวันที่นายอำเภอลูคัสโดนยิงไม่มีผิด เควนตินถามขึ้นมาสั้นๆว่าเงินอยู่ที่ไหน รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร โดยความที่พวกนี้ท่าทางเอาเรื่องไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามาทำอะไร ลุงชูก้าบอกไว้แค่สั้นๆ ว่าร้านของเรามีกฎ จะมาที่นี่ต้องไม่ใช้ปืน แต่ในเมื่อไม่ฟังลุงก็เลยต้องงัดลูกซองมาเปิดก่อน คนที่มากับเควนตินไม่น่ารอด ส่วนเจ้าตัวหันไปเปิดลูคัส ออกแรงซัดกันอยู่สักพัก แต่เมื่อประเมินสถานการณ์แล้วเห็นว่าตัวเองเสียเปรียบ เขาก็เลยหาจังหวะหนีออกไปได้แบบชิวๆว่าแต่ทำไมใครถึงสนใจคาสิโนขนาดนั้นใช่ไหมครับ ทั้งๆที่เขามีธุรกิจอีกเพียบ เรื่องนี้รีเบคก้าก็สงสัยเหมือนกัน ส่วนคำตอบนั้นก็เป็นอะไรที่แสนคลุมเครือ เขาบอกไว้ว่าธุรกิจอย่างอื่นเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่คาสิโนน่ะมันได้รับการปกป้องจากกฎหมายท้องถิ่นทำให้มีที่บังหน้าเวลาเราทำเรื่องผิดกฎหมาย บางอย่างที่จะอยู่หลังจากที่ฉันตายไป ไม่นานคนจากกรมนายอำเภอก็มาถึงที่เกิดเหตุ เอมเบตรับหน้าที่สอบปากคำลุงชูก้า แต่ก็เหมือนเคยไม่ได้อะไร อยู่ๆพวกนั้นก็โผล่มาหาเรื่องลุงก็เลยยิงสวน แต่คนที่มีปัญหาจริงๆคือบล็อก พักหลังมานี้เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมหัวหน้าเขาถึงดึงดูดคนประเภทนี้มาจังเลย บล็อกลองเอาเรื่องนี้ปรึกษากับเพื่อนตำรวจคนอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน บางทีเขาคงต้องไขข้อข้องใจด้วยตัวเอง อีกคนที่ข้องใจไม่แพ้กันก็คือลูคัส เขามาถามกับเจสันตรงๆ แล้วก็ได้คำตอบกลับมาว่า หมอนั่นชื่อเควนติน เขาเป็นมือขวาของแบรดลีย์ คนที่เจสันไปขโมยเงินมา จริงๆ เจสันก็ไม่ได้อยากเป็นหัวขโมย แต่คนที่ชื่อแบรดลีย์มันโรคจิต ขี้ระแวง เจสันกลัวว่าวันหนึ่งเขาจะซวย ก็เลยต้องชิง เผลอหยิบเงินติดมือมาด้วยประมาณ 60,000 ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่ราวๆ 49,000 แบบว่าคนมาต้องกินต้องใช้ จริงๆ ลูคัสไม่ต้องมาเสียเวลากับเจสันก็ได้ครับ ขุดหลุมฝังไปเลยซะก็จบ ปัญหาของตัวเองก็เยอะพออยู่แล้ว แต่ครั้งหนึ่งนายอำเภอลูคัสตัวจริงยอมตายเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง บางทีตัวปลอมก็คงต้องลองเสี่ยงบ้าง และด้วยความที่บล็อกคาใจจริงๆ เขาก็เลยแอบย่องเข้ามาในบ้านของลูคัส ไล่เช็คทุกอย่างที่อาจมีประเด็น เขาเจอบัตรประจำตัวของใครบางคน และสิ่งสุดท้ายที่เขาเจอก็คือรูปถ่ายครอบครัวของกอร์ดอน เขาเอารูปถ่ายใบนั้นมาให้เจ้าตัว ถามว่าทำไมนายอำเภอถึงมีรูปถ่ายครอบครัวของเขา จริงๆ กอร์ดอนก็คงพอเดาได้ แต่เขาเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เพียงคนเดียว หลังผ่านเหตุการณ์ในบาร์ได้ไม่นาน ลูคัสก็ได้เจอตัวเควนติน เขาไม่ได้หลบซ่อน แต่กลับมานั่งรออยู่ที่หน้ากรมนายอำเภอ ต่างคนต่างมองออกว่าพวกเขาต่างมีอะไรที่คล้ายกัน มีทักษะบางอย่างที่สอนกันไม่ได้ ต้องเรียนรู้เอง ในกรณีอื่น เควนตินเชื่อว่าพวกเขาจะหาทางออกร่วมกันได้ แต่ในเคสของเจสัน เขาได้รับคำสั่งให้พาตัวหมอนั่นไปพร้อมกับเงิน มันหมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องตาย แต่ถ้ามีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็อีกเรื่อง ลูคัสยื่นข้อเสนอคืนเงิน 60,000 ที่เจสันขโมยมา และเพิ่มให้อีก 50,000 สำหรับชีวิตของเจสัน ไม่ใช่สินบน คิดซะว่าเป็นของที่ระลึก แค่นายกลับไปบอกแบรดลีย์ว่าเจสันตายแล้ว ลูคัสกับเควนตินก็จะมีชีวิตรอดไปได้อีกวัน เงินที่เจสันมีอยู่เหลือไม่ถึง 60,000 ใช่ไหมครับ ลูคัสแก้ปัญหานี้ง่ายๆ โดยการเอาเงินของตัวเองเติมให้ แล้วก็ควักเพิ่มให้เควนตินอีก 50,000 มันคือทางออกที่สันติสุดๆ และเมื่อการเจรจาลุล่วง ลูคัสก็นัดพบกับเควนตินพร้อมกับเงินสดๆ ต่างคนต่างรับข้อเสนอ มีการเซลขำๆว่าเสียใจด้วย คุณเพิ่งเสียลูกชายไป เป็นครั้งแรกเลยครับที่ลูคัสแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่มีการนองเลือด หรือเปล่า เพราะในคืนวันเดียวกัน เควนตินก็โผล่เข้ามาในห้องของเจสัน ซึ่งตอนนั้นลูคัสกำลังนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่กับลุงชูก้า ถึงเขาจะเสียเงินไปเกือบหมด แต่ก็ได้ตอบแทนนายอำเภอลูคัสตัวจริง ทุกอย่างดูราบรื่น จนกระทั่งลุงชูก้าบ่นเรื่องหนูให้ฟัง เขาเพิ่งลมยาห้องใต้ดินไปเมื่ออาทิตย์ก่อน เขาคิดว่าพวกหนูมันจะหนีไปหมดแล้ว แต่ปรากฏว่ามันแค่อยากให้ลุงคิดว่ามันหนีไป จากนั้นมันก็เสนอหน้ากลับมา ตอนนี้เขาเลยต้องใช้ไม้แข็ง หันมาอีกทีลูคัสก็ไม่อยู่แล้ว เขามาโผล่กลางถนน มันเป็นเส้นหลักที่ทุกคนต้องใช้ออกจากเมือง และไม่นานสองนักฆ่าก็ได้เจอกัน ในเมื่อมีคนเล่นตุกติกก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว งานนี้ลูคัสจะไม่ใช้ปืนเน้นต่อยกันข้างถนน ฝีมือเควนตินนั้นไม่ธรรมดา มันทำให้เขาได้เปรียบอยู่พักใหญ่ แต่สิ่งที่ลูคัสมีเหนือกว่าก็คือโชค มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับมาในขณะที่พวกเขากำลังซัดกันอยู่กลางถนน ลูคัสไม่ต้องทำอะไร แค่ล็อกแขนเอาไว้นิ่งๆ และรอให้ตู้คอนเทนเนอร์มาโฉบเอาหัวเควนตินไป เป็นอีกครั้งแล้วที่เจสันถูกช่วยไว้ ลูคัสพาเขามาพักในโรงแรมเล็กๆ แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เจสันต้องออกไปจาก Banshee ก่อนจากลา ลูคัสก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆ มันเป็นนาฬิกาของนายอำเภอลูคัส เขาได้มันมาตอนที่เอาพ่อของเจสันไปฝังในป่า และจำไว้โอกาสที่สองมีแค่ครั้งเดียว ช่วยเยอะขนาดนี้เจสันไม่มีทางลืมขอบคุณ ทั้งกับลูคัสและกับลุงชูก้า เขามาโผล่ในบาร์กล่าวอะไรซึ้งๆนิดหน่อย แต่ถ้าถามว่าเขาจะจากไปโดยที่ไม่ลารีเบคก้าไม่มีทางแน่ ตอนนั้นลุงชูก้าอยากเตือนไว้ด้วยความหวังดี เขารู้ว่าเธอสวยแจ่ม แต่นายต้องไม่เชื่อแน่ แม่นั่นน่ะ เธอเป็นตัวปัญหามากกว่านายอีก ถือเป็นการตัดสินใจที่โง่มากที่เจสันไม่เชื่อฟังคำเตือนของลุงชูก้า คืนนั้นพวกเขามาต่อกันในห้องกะจะฟาดสักทีแล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่ แต่เจสันคิดผิด ไข่พล็อกเตอร์เป็นห่วงหลานสาวคนโปรด เขากับเบอร์ตันโผล่มาลัดคอเจสันจากทางด้านหลัง โดยประสบการณ์ที่ห่างชั้นเจสันไม่มีทางรอดแน่ เขาถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตารีเบคก้า การที่ลุงชูก้าเรียกเธอว่าตัวปัญหามันคงไม่เกินจริง ทุกคนที่เธอสนใจ ทุกคนที่เธอเข้าใกล้ ล้วนแล้วแต่มีจุดจบที่แสนเศร้า งานต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเบอร์ตัน นั่นคือการทำความสะอาด เขาเป็นคนที่ละเอียดมาก เนียบทุกระเบียบนิ้ว แถมยังชอบฟังเพลงคลาสสิกไปด้วย ไม่รู้ว่าเขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่จากแผลเป็นที่เต็มหลังกับภาพในอดีตที่ตัดสลับขึ้นมา เบอร์ตันคือโรคจิตตัวพ่อ แต่เหมือนงานนี้เบอร์ตันจะเพลินไปหน่อย เขาพลาดรายละเอียดเล็กน้อย อย่างนาฬิกาที่ลูคัสให้ไว้กับเจสัน ปิดท้ายตอนนี้กันที่การกลับมาของจ็อบ เขาเอาอัญมณีไปขายที่นิวยอร์กแล้ว แต่ก็เจอปัญหานิดหน่อย เขาพลาดเองที่ไม่ตรวจสอบเพชรพวกนี้ก่อนที่ลูคัสจะไปปล้น มันเป็นของปลอม และบิดเล่นเขาหนักเลยล่ะ ลูคัสติดคุก 15 ปี เพียงเพราะขโมยของปลอม เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน 2 ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แคลรี่ออกจากคุก ลูคัสตระหนักได้ถึงผลลัพธ์ที่ตามมา ขืนเขาอยู่ใน Banshee ต่อไป ทุกอย่างมีแต่จะแย่ลง เขาซื้อบ้านสักหลังให้แคลรี่ วางแผนที่จะหายไปตลอดกาล แต่สุดท้ายแผนที่วางไว้ก็พังลง และบิดตามมาเผา แคลรี่ไปไหนไม่ได้เพราะเป็นห่วงลูก พอเป็นแบบนี้ลูคัสก็ไปไหนไม่ได้เช่นกัน อีกตอนจะเป็นเรื่องราวของเจสัน คนที่เขาขโมยเงินไปส่งคนมาตามล่า ลูคัสพยายามหาหนทางที่สันติ แต่สุดท้ายก็จบลงที่ความรุนแรงเหมือนเคย มันคือชะตาที่คนแบบเขาไม่มีทางหนีพ้น สุดท้ายคือความจริงเกี่ยวกับอัญมณี เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยมาหาคำตอบกันในตอนหน้า และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี